สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักอย่างยิ่ง มงคลชีวิตข้อคิดประจำวัน สาระความรู้วันนี้ ขอนำเสนอ คุณธรรมของหัวหน้า หัวหน้าเป็นสัญลักษณ์แห่งความอยู่รอดของบริษัทบริวาร รับภาระหน้าที่นำคนให้ข้ามพ้นอุปสรรคอันตรายนานาชนิด เพื่อให้บรรลุถึงฝั่ง นั่นคือความเจริญรุ่งเรืองและความร่มเย็นเป็นสุข ต้องใช้ธรรมอุดมคติยึดถือหลายอย่าง ทางพระพุทธศาสนากำหนดธรรมะของหัวหน้าไว้หกประการดังนี้ ประการที่หนึ่ง ธมา ธมามีความเข้มแข็งอดทน งานของหัวหน้าเป็นงานใหญ่ต้องอดทน อดคืออดต่อการกล่าวถากถาง และความลำบากตรากตรำ ทนคือทนทำจนสำเร็จ ไม่หวั่นไหวต่ออุปทวันตรายใดๆทั้งสิ้น ประการที่สอง ชาคริยะ มีความระมัดระวัง หัวหน้าต้องปกป้องผองภัยให้แก่บริษัทบริวารของตน ต้องเป็นผู้มีสายตาละเอียดมองได้รอบด้าน เห็นการไกล รู้เหตุเพศภัยที่กำลังเกิด จะเกิดหรือเกิดขึ้นแล้ว แก่บริษัทบริวาร หาวิธีกำจัดต้นเหตุแห่งภัยเหล่านั้น หัวหน้าต้องระมัดระวังไม่ให้ภัยเกิดขึ้น ต้องไม่งมงายเผลอเรอเลอเล่อ ไม่มองอะไรใกล้ๆสั้นๆ ไม่เป็นคนประจบสอพลอ ประการที่สาม อุทฐานะ อุทฐานะ มีความขยันหมั่นเพียร หัวหน้าต้องไม่งอมืองอเท้าในการทำงาน จะต้องเป็นตัวอย่างในทางขยัน ทำอะไรไม่ต้องกลัวความลำบาก มีจิตใจมั่นคงแน่วแน่ในการทำงาน ไม่ท้อถอย ยิ่งยากยิ่งทำ ยิ่งลำบากยิ่งเข้มแข็งอดทน ยิ่งมีสิ่งยั่วยุยิ่งมุมานะจริงจัง ประการที่สี่ สังวิภาคะ สังวิภาคะ คือมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ หัวหน้าขาดความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไม่ได้ ต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อบริษัทบริวารและคนทั่วไป หัวหน้ามีนิสัยเผื่อแผ่ ย่อมมีตปะเดชะในตัวบริษัทบริวาร เคารพรักเทิดทูนบูชา ไม่ค่อนขอด ไม่นินทาว่ากล่าวให้เจ็บใจ ประการที่ห้า ทะยา ทะยานั้นคือมีความเอ็นดู หัวหน้าต้องเป็นคนมีน้ำใจการุณใสสะอาดต่อบริษัทบริวารของตน การบูรบำเหน็จบำนาญหรือให้รางวัลเป็นสินน้ำใจในความดีความชอบต่างๆ เป็นสิ่งที่หัวหน้าต้องทำเป็นนิจ การยกย่องชมเชยให้กำลังใจลูกน้อง เป็นภาระที่หัวหน้าเว้นไม่ได้เช่นกัน พูดคุยสร้างสรรค์ให้เกิดความเป็นกันเอง สร้างสวัสดิการให้เกิดความอบอุ่นใจแก่ลูกน้อง เยี่ยมเยียนถามข่าวข่าวทุกข์ยากเจ็บไข้ได้ป่วย ประการที่หกประการสุดท้าย อิคนา อิคนาคือหมั่นตรวจตรา หัวหน้าต้องหมั่นตรวจตราพาตนเข้าไปใกล้ชิดกับการงานที่รับผิดชอบ อะไรเสียหายบกพร่อง ขาดเกินจะได้รู้ และหาทางแก้ไขได้ ดังคำโบราณว่า สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น สิบตาเห็นไม่เท่ามือคลำ ธรรมะสำหรับปฏิบัติดังกล่าวนั้น เป็นหลักนโยบายของผู้ปกครองระดับหัวหน้า หากหัวหน้าปฏิบัติได้ ย่อมประเสริฐทั้งในบริษัทบริวารและชุมชนทั่วไป พบแต่ความเจริญฝ่ายเดียว ความเสื่อมไม่มีเลย ฉะนั้นหัวหน้าต้องไม่ลืมว่า ความมีน้ำใจไมตรีเอื้ออารีเอื้อ นั้นช่วยเหลือให้มีมิตรสหาย กิริยาพาทีไม่หยาบคาย คนทั้งหลายชอบชิดสนิทตน อีกมีใจเมตตาการุญยภาพ จะเอิบอาบไปทั่วทุกแห่งหน ถ้ามีความชอบธรรมประจำตน ไปสู่ผลความดีเป็นสีเอ่ย นี่คือคุณธรรมของหัวหน้า ทมาชาคริยะ อุทฐานะ สังวิภาคะ ทยา และอิคนา เป็นคุณธรรมของหัวหน้าที่ควรนำไปคิดและพิจารณา หนุ่มสหกรณ์นำมาเผยแผ่